ทุกคนมีท่าไม้ตายในการเทรดยังครับ ซึ่งผมเนี่ยเทรดมาจะ สิบ ปีแล้วนะครับ ก็มีท่าไม้ตายอยู่ สอง ท่าครับ ดังนั้นเนี่ยท่าไม้ตายวิธีหาหายังไงนะครับ หรือใครจะอยากมาใช้ท่าไม้ตายของผม ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยฝากกดติดตามช่อง เอ็น โอ เก้า ของเราให้ด้วยนะครับ ผมและโค้ชคอปเตอร์อัปเดตคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันพุธเลยครับ แล้วเราไปดูท่าไม้ตายกันเลยดีกว่าครับ เราก็มาดูท่าไม้ตายของผมได้เลยครับ ท่าไม้ตายไม่ใช่เท่ากับท่าไม่ตายนะครับ การเทรดเนี่ยนะครับมีโอกาสแพ้ชนะอยู่แล้วเนาะ ท่าไม้ตายของเราเนี่ยก็เป็นท่าที่เรามั่นใจเท่านั้นนะครับ การที่ผมมั่นใจในท่าใดท่าหนึ่งเนี่ย ซึ่งผมใช้ประสบการณ์เก็บมาเนี่ยก็เกือบจะสิบปีเลยครับ จนจับจุดได้แล้วว่าท่าไม้ตายตรงนี้เนี่ยนะครับ คือท่าที่เราใช้บ่อยสุดๆนะครับ ผมเลยเรียกว่าท่าไม้ตายเลยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะใช้โบรกเกอร์ของ iqoption ครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็สามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะ ก็จะมีอีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้ก่อนนะครับ เมื่อกรอกแล้วให้เราไปลองเทรดบัญชีทดลองก่อนนะครับ ถ้าถูกใจค่อยฝากเงินเข้าไปนะครับผม อายุต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปด้วยนะครับ ท่าไม้ตายของเราเนี่ยนะครับ เราจะใช้เป็นกราฟแท่งเทียนครับ time frame หนึ่งนาทีครับ แล้วก็ตัวชี้วัดเนี่ยเป็นเส้นค่าเฉลี่ยครับ แล้วก็เปลี่ยนค่า สิบสี่ เนี่ยเป็นค่า ห้า แล้วก็เลือกสีตามใจชอบครับ เราก็จะได้หน้าตาครับประมาณนี้แล้วครับเรามาดูวิธีการเทรดกันเลยว่าการเทรดท่าไม้ตายของผมเนี่ยนะครับเป็นลักษณะแบบไหน และผมเนี่ยมีสองแบบจริงๆหรอนะครับ และสองแบบนี้เนี่ยหายังไง แล้วก็เหมือนกันไหมนะครับผมแต่ละออเดอร์เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูตรงนี้เลย มาดูที่ออเดอร์แรกกันเลยครับ ออเดอร์นี้เนี่ยนะครับผมจะเทรดไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วยนะครับผมว่าท่าไม้ตายเนี่ยคืออะไรแล้วมันต้องหายังไงนะผมในการเทรดท่าไม้ตายของเราอันดับแรกเนี่ยนะครับให้ทุกคนตั้งค่ากราฟหมดแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเห็นกราฟเป็นประมาณนี้แล้วเนาะท่าไม้ตายแรกของผมก็คือท่าไม้ตายกดลงครับกดลงของผมก็คือมันจะมีลักษณะก็คือต้องเป็น trend line ขาลงครับนี่ที่ผมตีไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อทุกคนเห็น trend line ขาลงแล้วนะครับทุกคนเห็นเส้น เอส เอ ห้า ที่ผมบอกไปไหมครับ เมื่อเป็น trend line ขาลงแล้วเส้น เอ เอ ห้า ต้องโค้งลงครับ อ่าเมื่อเส้นโค้งลงแล้วนะครับหาจังหวะกดได้เลยแต่คราวนี้ท่าไม้ตายของเราเนี่ยจะมีตรงนี้เข้ามาเพิ่มครับก็คือต้องเป็นแท่งแดงด้วยครับ อืมถ้ามีแท่งแดงสักหนึ่งแท่งหรือสองแท่งในบริเวณ trend line หรือ ในบริเวณที่กราฟอยู่ใกล้เส้นนะครับเราก็สามารถหาจังหวะกดได้เลยครับหรือเอาง่ายๆกดหลังแท่งแดงนั่นเองครับ อืมถ้า trend line ขาลงนะครับเราก็จะกดลงถูกไหมแต่เราก็ต้องรอแท่งแดงหนึ่งแท่งรอเส้น เอ เอ ห้า โค้งลง เมื่อเส้นโค้งลงแล้วหาจังหวะกดลงได้เลยครับโอเคไม้นี้ผมก็กดลงไปแล้วครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับที่ผมบอกว่าท่าไม้ตายเนี่ยไม่ว่าจะไม้เล็กไม้ใหญ่เราก็สามารถกดได้ทั้งนั้นครับ ไม่จำเป็นว่าไม้ใหญ่ต้องท่าไม้ตายเท่านั้นไม่ใช่ครับไม้เล็กเราก็ต้องใช้ท่าไม้ตายด้วยครับ ถ้าไม่ใช้ท่าไม้ตายทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่เนี่ยหรือใช้แต่ไม้ใหญ่อย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่เราจะแพ้ในไม้เล็กเนี่ยจะมีสูงครับผมเทรด เอส เอ ห้า มาเนี่ยน่าจะหลายปีมากๆครับรู้สึกชื่นชอบครับผมก็เลยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้มาค่อนข้างนานเลยนะครับตรงนี้ก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมขอตอบคำถามจาก YouTube ก่อนนะครับก็คือคนมาถามเยอะมากว่ากลุ่ม ไลน์ มีไหมกลุ่มฝึกเทรดมีไหมบอกเลยว่ามีครับแต่เป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มคอร์สเรียนเท่านั้นนะครับคอร์สเรียนของ เอ็น โอ เก้า ก็จะเป็นคอร์สเรียนสามระดับครับก็คือระดับหนึ่งระดับสองระดับสามเนี่ยก็จะไล่ระดับกันเลยมีหลายร้อยในทีมมากๆก็ถ้าอยากจะฝึกอยากจะเข้ามาในกลุ่มสามารถทัก แอดไลน์ น้ำ Line Option ได้เลยนะครับแต่ละเดือนจะมีคอร์สจะมีราคาโปรโมชั่นไม่เหมือนกันลองทักถามแอดมินก่อนได้เลยนะครับผมโอเคเราไปดูคลิปเทรดจริงกันต่อเลยดีกว่าครับมาดูท่าไม้ตายที่สองครับท่าไม้ตายที่สองที่ผมบอกเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเส้นขึ้นใช่ไหมครับเส้นโค้งขึ้นเนี่ยเราจะหาจังหวะกดขึ้นหลังแท่งเขียวครับอ่าหรือเป็นลักษณะแนวรับหรือเป็นเทรนขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของแนวรับครับแล้วก็มีแท่งเขียวแล้วหนึ่งแท่งนะครับ เมื่อมีแท่งเขียวแล้วหนึ่งแท่งเราก็หาจังหวะกดขึ้นในแท่งนี้ได้เลยแต่ประเด็นว่าผมกดไม่ทันครับผมจะรอแท่งนี้ปิดเขียวให้ได้ถ้าปิดเขียวได้ผมจะหาจังหวะกดขึ้นต่ออีกแท่งหนึ่งครับ อืมตอนนี้ครบองค์ประกอบเลยครับตรงนี้เป็นแนวรับอย่างชัดเจนนะครับ แนวรับอ่าแล้วก็เป็นลักษณะของเทรนขึ้นกำลังขึ้นเลยนะครับ เมื่อเป็นเทรนขึ้นหรือเป็นแนวรับแล้ว ได้แท่งเขียวแล้วนะครับหาจังหวะกดขึ้นได้เลยแต่ต้องรอเส้น เอส เอ ห้า โค้งขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เส้นโค้งขึ้นชัดเจนแล้วครับ อืมกดเลย อืมได้ตรงนี้พอดีครับ โอเค ต้องบอกเลยว่านะครับกราฟ เทรดแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแนะนำว่าให้เราใจเย็นในการเทรดถ้ากราฟมันไม่เป็นเทรนไม่เป็นแนวนะครับกราฟชนแนวทะลุทะลุทะลุอย่างเงี้ยแนะนำว่าให้ปล่อยแต่ตรงนี้เนี่ยกราฟชนแนวแล้วค่อนข้างที่จะกลับตัวได้ดีครับผมเลยมั่นใจว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวไปค่อนข้างสูงครับเลยรอแท่งเขียวสักหนึ่งแท่งสองแท่งแล้วก็รอเส้น เอ เอ ห้า โค้งขึ้นเมื่อเส้นโค้งขึ้นแล้วหาจังหวะกดขึ้นได้เลยไม้นี้ก็ชนะไปครับผม มาดูตัวอย่างนี้เลยครับตัวอย่างนี้เนี่ยเทรดไม้ละประมาณเกือบ เจ็ดพัน บาทโอเคตรงนี้เป็นลักษณะของเทรนลงชัดเจนมากๆครับผมจะตีเส้น trend line ไว้เลยนะครับเมื่อเราซูมกราฟเข้ามาเนี่ยเราจะได้หาจังหวะเข้าได้ถูกครับสังเกตว่าเส้น เอ เอ ห้า เนี่ยยังจะไม่โค้งลงมาครับทั้งๆที่เป็น trend line ขาลงครับ เมื่อเป็น trend line ขาลงเนี่ยอย่างที่ผมบอกต้องรอแท่งแดงสักหนึ่งแท่งถูกไหมครับเมื่อมีแท่งแดงหนึ่งแท่งแล้ว เราก็ หาจังหวะกดลงได้เลยแต่ต้องรอเส้น เอ เอ โค้งลงด้วยนะครับ มารอดูว่าอีกแท่งหนึ่งจะปิดแดงหรือเปล่านะครับมา เพราะว่าทำไมผมถึงรอจดจ่อแต่กราฟนี้นะครับ สังเกตดูว่ากราฟเนี่ยชนเส้น trend line หนึ่งรอบแล้ว แล้วเด้งกลับลงมาใช่ไหมครับ แล้วกลับไปชนอีกหนึ่งรอบ รอบนี้แหละนะครับ เป็นตัวตัดสินว่ากราฟจะมีแรงซื้อทะลุขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าไม่มีแรงซื้อมากพอที่จะทะลุไป เราจะหาจังหวะกดลงครับ โดยดูที่แท่งนี้ครับ ถ้าแท่งนี้เนี่ยปิดแดงได้ แปลว่ากราฟเนี่ยเริ่มจะมีแรงขายละ แต่ผมเริ่มเห็นนิดนิดนึงนะครับ ก็คือว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยนะครับ มันปิดเป็นไส้เทียนอยู่ด้านบนนะครับผมสังเกตดู ถ้าไส้เทียนอยู่ด้านบนแบบนี้เนี่ยนะครับ แปลว่ากราฟกำลังลังเลเลยครับ หรือกราฟกำลังจะมีแรงขายเข้ามานั่นเองครับ โอเค ตรงตรงนี้ก็ปิดแดงเรียบร้อยแล้ว ผมก็ใส่เต็ม max เลยครับ สองร้อย เหรียญ โดยที่รอกราฟย่อไปใกล้เส้นมากที่สุดนะครับผม อืม เทรนลงชัดเจนมากๆครับ ทุกคนเห็นตรงกันไหมว่าเราควรจะกดลงตรงนี้ เพราะว่าเทรนลงชัดเจนเลย แล้วก็แท่งแดงหนึ่งแท่ง เส้น เอส เอ คงลงชัดเจนละ อืม ผมให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึง มันน่ากดลงไหม อืม ผมก็ซัดไปเลยครับ ตรงนี้ สองร้อย เหรียญ ถือว่าได้จุดที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าเรารอกราฟย่อชนเส้น trend line เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาดูที่ ห้า วิกันว่ากราฟจะพุ่งไปลักษณะไหนนะครับ โอเค ไม้นี้ก็ชนะไปครับที่ สองร้อย เหรียญได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยครับไม้นี้ มาต่อกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะเร่งวิดีโอนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมออกมาให้ดูครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของเทรนลงนะครับ แต่กราฟกำลังจะกลับตัวขึ้น อ่า เราก็แค่รอแท่งเขียวครับ รอแท่งเขียวสักหนึ่งแท่ง สองแท่ง แล้วก็หาจังหวะกดขึ้นได้เลยครับ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นเทรนขึ้นเท่านั้นนะครับ กราฟกำลังจะกลับตัวก็สามารถหาจังหวะเข้าได้ แต่เราต้องรอแท่งเขียวเยอะๆหน่อย สักหนึ่งแท่งสองแท่งประมาณนี้ครับ หรือแท่งเขียวก่อนหน้าเนี่ยมีเยอะๆปะปลายสักนิดนึงนะครับ ให้เรามั่นใจว่าตรงนี้เนี่ยกราฟกำลังจะมีแรงซื้อขึ้นมานะครับ โอเค ไม้นี้ก็ชนะไปครับผม มาดูไม้สุดท้ายกันครับ ไม้สุดท้ายเนี่ยผมจะเทรดแบบการกลับตัวครับ เดี๋ยวผมจะซูมออกมาให้ดูนะครับ ว่ากราฟกลับตัวเป็นยังไง เพราะว่าผมกลัวหลายๆคนว่าต้องรอไปเทรนขึ้นเทรนลงเท่านั้นนะครับ ถึงจะเทรดได้ อ่ะ นี่เห็นไหมครับ กราฟเป็นเทรนลงชัดเจน เป็นเทรนลงเราต้องเทรดลงใช่ไหมครับ อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราหาจังหวะเทรดลงไม่ได้ เราก็ไม่ได้เทรดเลยถูกไหมครับ แต่กราฟเป็นเทรนลงเราสามารถหาจังหวะกดขึ้นได้นะครับ ผมขอบอกตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมให้ทุกคนได้ดูว่าเทรนลงก็สามารถเทรดขึ้นได้ แต่เราต้องรอเงื่อนไขตรงนี้ครับ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าถ้าเป็นเทรนลงแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ แนะนำให้เทรดลงอย่างเดียว ถูกต้องครับ โอกาสเทรดลงชนะจะมีสูงกว่า แต่ครั้นี้ถ้าเราจะหาจังหวะเทรดขึ้นมันก็หาได้ครับ โดยที่ว่าเราจะรอแท่งเขียวเนี่ยมีสักหนึ่งแท่งสองแท่งนะครับผม ตรงนี้เนี่ยกราฟก็เริ่มมีแท่งเขียวปะปลายขึ้นมา อย่างที่ผมบอกไป ออเดอร์ก่อนหน้านี้ ถ้ากราฟกลับตัวแล้วมีแท่งเขียวปะปลายขึ้นมาทัก สี่ห้า แท่ง ให้สังเกตว่ากราฟเนี่ยมันกำลังเริ่มจะมีแรงซื้อใช่ไหมครับ เราก็แค่รอแท่งเขียวต่ออีกสักแท่งสองแท่ง เราก็หาจังหวะกดขึ้นได้เลยครับ โดยรอเส้น เอ เอส เอ็ม เอ ห้า เนี่ยโค้งขึ้นต่อ ประมาณนี้ครับ ทุกออเดอร์ที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ สังเกตว่าผมจะเข้า หลังจากแท่งเขียวหรือหลังจากแท่งแดงเท่านั้น โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะในช่อง YouTube ของเราเนี่ยมีมากกว่า เจ็ดร้อย คลิปแล้วแนะนำไปดูได้เลยนะครับ มีทั้งโคคอปเตอร์และผมเนี่ยลงไว้หลายคลิปมากๆ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากเรียนทางลัดจริงๆนะครับ ก็สามารถมาที่แอดไลน์ number nine option ได้เลยครับ ในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ก็จะเป็น กลุ่มคอร์สเรียน วี ไอ พี นะครับ ก็จะมีกลุ่ม Signal ให้เราเทรดฝึกไปด้วยกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสคริปต์เทรดให้ด้วยนะครับ เป็นสคริปต์ลูกศรที่ขึ้นที่ลงนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยตัวช่วยในการเทรดเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ถ้าใครอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ ก็สามารถแอดมาที่แอดไลน์ number nine option ได้เลยครับ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนฟรีๆเนี่ยในช่องของเรามีเพียบและเพียงพอนะครับ โอเค ก็สำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ